สวัสดีครับมาพบกับพวกเราอีกเช่นเคยนะครับกับ ZDzociety ในช่วง ZD So Tasty นะครับวันนี้ผมและก็เพื่อนๆนะครับอยู่ที่ร้าน Sweetery นะครับที่ทองหล่อซอยสิบเอ็ด โครงการ The Taste นะครับ เล่นอะไรกันครับคุณ
ไรโด เนี่ยมึงดูมึงดูมึงทำอะไรทำอะไร แรดไหมแรดแรด
นี่กูแรกหรือกูเป็นตูดวะ
แรดอยู่แรดอยู่คือไม่ต้องแปลกใจครับร้านนี้เขามีสัญลักษณ์ของร้านนั่นก็คือเป็นแรดนี่เองแรดนี่เองนะครับผมร้านนี้จะเป็นร้านของหวาน
ของหวานของหวานที่แบบจัดเต็มหนักหนัก
จัดหนัก จัดเต็มจัดหนัก
หนักหนัก
อย่ามาแอปอย่ามาแอปขอร้องอย่ามาแอป
เพราะ เพราะร้านนี้นะครับ
ให้ดูเมนูแบบแวบๆว่าเห็นไหม
เมนูแต่ละอย่างของเขานะครับ บอกเลยว่า
ให้ดูเมนูแบบแวบๆหนักจริง
จัดหนักทุกเมนู
อ๋อเดี๋ยวเรามาสั่งเมนูที่แบบว่าขึ้นชื่อของร้านนี้มาทดลองกันดูนะฮะ ซึ่งในส่วนตัวเนี่ยเราจัดกันมาหลายรอบแล้วแต่เรารอบนี้เราก็เลยมารีวิวให้เพื่อนๆชาว ZDzociety นะครับ
มาเลย
ครับผม
มาลองดู
กำลังหิวเลยเนี่ย
นี่เราสั่งไป
กำลังหิว
กำลังหิว
เราสั่งไปประมาณสี่เมนู
เออ
เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอแป๊บนึงเดี๋ยวเราจะมาแนะนำกันว่าเมนูที่เราสั่งแต่ละอันเนี่ย
หมูมือสั่นหรือมือสั่น
คือคือถ้ามาช้ากว่านี้แรดตายแน่นอน
มันคืออะไรบ้าง เรียกได้ว่าที่สั่งเนี่ยเป็นเป็น signature ของร้านเลยก็ว่าได้ครับ เดี๋ยวรอเราแป๊บหนึ่งครับ
ใหญ่มากเลยนะ ร้านแรกก็ไม่มาเลยเฮ้ยมึงหลบดิหลบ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 เอ
มา
โอ้โห
ออันนี้เมนูชื่อว่าอะไรโซ
เบคอนเค้ก stack นี่เองครับผม
เบคอนกับ pancake จะเป็นยังไงมาลองชิมกัน
เฮ้ยแต่เขาบอกว่าราดไซรัปด้วย
ฮะ ราดไซรัปเหรอ
ราดไซรัปป่ะ
อ่าโอเคใส่ไป
อ่ะลองดู
อันนี้เป็นอะไรนะ
ของหวานผสม
ลองดู
เมเปิลสลับ
ของคาวหวานผสมของคาวนะครับ
ใช่เหรอ
เออว้าวเบาๆเบาๆพอพอแต่ละชั้นนี่มีอะไรนะโอ้โหมีทั้งช็อกโกแลต
มีกล้วย
มีทั้งกล้วยมีทั้ง pancake
จับก่อนอ่ะเดี๋ยวไม่สวย
อืมมันมากอร่อย
หั่นแล้วเนี่ย
เละเฮียเละ
ตักอะไรไม่ได้เลยคือจังหวะเนี้ยคือใครเร็วอ่ะใครได้
เพราะความอร่อยความมุมมามจึงบังเกิด pancake กับกล้วย
เบคอน
มึงต้องกินทุกอย่างให้อยู่ในคำเดียวเลยเว้ย
กับเบคอนกับช็อกโกแลต
เออ
มันเข้ากันแบบงงๆอ่ะแต่มันดันอร่อยอ่ะคิดดูแล้วกัน
เบคอนอะเบคอน
อันนี้อันนี้
เฮ้ยมันมีมันมีเบคอนทุกชั้นเลย
อ๋ออืม
มีเบคอนทุกชั้นเลย เนี่ยเปิดก่อนเปิดมาดู
นี่นะครับ ในหนึ่งคำประกอบด้วยกล้วยแพนเค้กแล้วก็เบคอนครับราดด้วยซอสคาราเมล
เนี่ย มีเบคอนทุกชั้นเลย
เอ้าเฮ้ยผมคิดว่าอันนี้คือส้อมเบอร์
อืมอร่อยป่ะ
นี่คือมีทั้งกล้วย ทั้งเบคอนมีไซรัปแล้วก็มีคาราเมลแปะลงไปป้าบเขาให้อ่ะ
ไซรัปแม่งหวาน
อ่ะอ่ะอ่ะปากโอเค
อ๋อเนี่ยมันเนื้อ
เป็นไงครับคุณตากล้อง อร่อยทะลุกล้อง
ข้างล่างข้างล่างมันมีอยู่แล้ว
เออที่นี่เขาเขาเขาต้องกินแบบอย่างเงี้ยนะเพราะว่าถ้ากินแบบสวยๆงามๆเนี่ยคือไม่ทันกินรสเบคอนมันจะเค็มๆนะมาตัดกับความหวานนิดนึงแล้วก็มี
มันเค็มๆมันตัดกัน ใช่
pancake ที่แบบหอมแบบแล้วก็นุ่มแป้งนุ่มมากแล้วมันเข้ากันอย่างลงตัวแล้วคือแม่งเข้ากันเกินไปดูครับ
นุ่มแป้งนุ่ม
หมด
เกลี้ยงครับผม ก็อย่างที่เห็นครับสภาพด้วยความอร่อยครับ ความมุมมามจึงบังเกิด
อื้อหือ
หมดไปครับกับจานแรกเบคอนเค้ก stack ครับผม เดี๋ยวมาดูจานต่อไปว่ามันเป็นอะไร
คือรอนานแล้วไปเร่งพี่เขาดิ
เดี๋ยวไปเร่งเขาก่อน
เออไปเร่งหน่อยไปเร่งหน่อย
ไปไปเร่งพี่เขาหน่อยดิจะห้าเลย
Orange Blossom
จะจุ่มกินน้ำมันเลย
ของใครครับของใครอันนี้ของใครใครสั่งมา
ของกูกูสั่ง
อ่า
ขออนุญาตค่ะ
โอ้ย
อันนี้เซอร์ไพรส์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 
ไม่ได้
แบงคอก
พี่
เฮ้ยเบียร์เบียร์
ชาชานะคะ
แบงคอกชาชา
เลีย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 
อันนี้คือแบบว่า
น่ากินมากอะบอกเลย
ต้อง
บอกเลย
อันนี้คือไอติมอันนี้คือขนมปังอันนี้คือวิปครีมอันนี้คือเอ่อถั่ว
ถั่วถั่ว
อันนี้คือชา
ชาเย็น
และอันนี้คืออะไร
ช็อกโกแลตครับผม
กินได้ไหม
กินได้ครับเขาเคลือบไว้ครับข้าง
เฮ้ยเหมือนลายแก้วเลยอ่ะ
เออเหมือนลายแก้วกินได้จริงป่าวะ
ๆเดี๋ยวลองให้เบียร์พี่เบียร์ลองชิมดูเลียดิ
โอ้
ป้าดิบมากเป็นไงเป็นไง
เฮ้ยมันใช่ว่ะ
เป็นไง เดี๋ยวกูขอเลียทับทางหน่อย เดี๋ยวกูกินไอติมให้
เราเราไม่ขี้งกเราไม่ขี้งก ในขณะที่พวกมึงกินกันตรงนี้เนี่ยกินตรงนี้
ทุกเมนูที่เราสั่งมาเนี่ย เครื่องอัดแน่นจริงๆนะ
อืม
อัดแน่นจริงนะนี่ทั้งขนมปังทั้งถั่วทั้งครีมทั้งไอศครีมอีก
มันมากอร่อย
คือเป็นของหวานแบบหนักๆ
หนักจริงอ่ะ
อ่ะไอติม
เป็นของหวานแบบโคตรหนัก
โอ้โหในท่ากินไอติมมึงเหรอเนี่ย
แรดจริง
หืมแรดมาก
แต่ที่แปลกนะข้างในชาเย็นเขาใส่เฉาก๊วยด้วย
เครื่องเขาหนักไงเขาใส่ให้ทุกอย่างเลยไม่หวง
เครื่องเขาหนัก
เอากินไอติมก่อนไป
ใช่ปะ
แบ่งแบ่งกูด้วยนะแบ่งกูด้วยนะแม่งมีแค่สองชิ้นนะมึงกินไปแล้วครึ่งหนึ่งไอห่าแล้วมากันกี่คน
กัดไปเถอะเร็วๆ
อ่า
โต๊ะวันหลังทำอย่างนี้อยู่บ้านเลยนะ
อืม
โอ้ย
เดี๋ยวขอขนมปังนี่จุ่มกับชาเลย
คือขนมปังจะเป็นขนมปัง อ่าทานเนยมาแล้ว พอกินติดคอติดคอดูดน้ำเข้าไปดูดน้ำเข้าไป
ต้องกินพร้อมกันครับกินขนมปังแล้วกินน้ำเข้าไปตาม
อืม อืม
รสชาติเป็นไง
ชาชาเย็นเขาจะแบบว่า
เป็นไงอูมามิไหมอูมามิ
ไม่ได้หวานเกินไปนะไม่ได้หวานเกินไปต้องบอกว่าเขาใส่เครื่องมาเยอะจริงหนักจริงแต่ว่ารสชาติจะแบบ
ขนมปังอร่อย
balance มากสมดุลมาก
ของ balance เขาดีเขาบอกเขาเอา
อืมแล้วดี
เขาเรียกว่าอะไรเอาของที่มันไม่น่าจะ match กันเนี่ย
มาแมทกันได้แล้วมัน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 เลี่ยนมันไม่เลี่ยนด้วยแล้วมันอร่อย
มารวมกันถูกป่ะ
เออ
อืมกินแล้วเธอะมากเลย
เอ้ยมีอันนี้ด้วย
อันนี้อันหนึ่งอันนี้อะไรนะ
เออว่ะลืมไปเลยเนี่ย
Orange Blossom หยุดหยุดเดี๋ยวพึ่งเดี๋ยวพึ่ง
คือ
ให้ก่อนกินก่อนพี่ก่อน
โอเคกินก่อน
ผมกินก่อน
กินก่อน
ก่อน เฮ้ยกูว่ามันต้องรอคนห้ามคือตอนนี้มันรอคนห้ามอยู่ มันกินแบบรอคนห้ามอยู่
มึงไม่ห้ามกูเลย
เราคนห้ามอยู่
รอคนห้ามอยู่
ไม่ต้องบอกว่าเมื่อกี้คือมันตัดแบบตัดความหวานได้ดีมาก
มันเป็นรสชาติแบบไหน
ก็เลยกินเยอะแบบเปรี้ยวๆนิดนึงเปรี้ยวจะเปรี้ยวนิดนึง
ขอนิดนึง อ่า
อ้าว
อืม คือกินหวานๆมากินนี้ปุ๊บ
เฮ้ยแปลก มันมันต่างจากที่อื่นจริงเว้ย
ด้วยเขาเรียกว่าปกติเราจะเลี่ยนไงเราก็สั่งอันนี้
ไหนลองกินดู
อ่าลองชิมดูลองลองชิมดู
มากิน เออ
อันนี้คือตัวตัวทีเด็ดมันเลยนะ
ที่ต่างจากที่อื่นก็กินนี้กินนี้ก่อน
ใช่ ง่าว
อ
อ๋อ
อืมืเข็ด
เออ
ม
ฟันไหม
เฮ้ยเม็ดเม็ดอย่าถุยเม็ดอย่าถุย
เข็ดฟันไหม
กินเม็ดไปด้วย
เม็ดอย่าถุยเม็ดอย่าถุย
เร็ว
เปรี้ยว
ลองลองดูตรงเปลือกลองดูตรงเปลือกเอ้ยเปลือกเขาบอกเปลือกมันต้องดีกัดให้ขาดกัดให้ขาดกัดให้ขาด
นะ balance ไหม balance ไหม balance ไหม
บอกมันโอเค
เออ balance เลย
สางแล้วผม
balance เลย
สั่งเลยอ่ะ เปรี้ยวๆมานี่ส่างครับผมส่างเลย
balance เลย balance มาก
หายเลี่ยนเลย
อืม
นี่คือ Orange Blossom ครับ ใครที่มากินแล้วรู้สึกว่า มันหวานและมันเลี่ยน สั่งนี่มาตัด เด็ด
ทำให้กินต่อได้อีก
เออ
เออ
อืม อันสุดท้ายมา
ขออนุญาตนะครับ อันนี้เป็นเมนูไฮไลท์ของเราครับชื่อว่าเบอร์รี่แบงแบง
อืม
โอ้วินูรา
พี่พี่ผม ผมมีเรื่องอยากจะถามคือ
ครับ
ทุกที่เลยผมเห็นแรดหมดเลยอะไม่ว่าจะในจานไม่ว่าจะบนโต๊ะไม่ว่าจะตรงโลโก้ร้านหรืออะไรเงี้ยมีความหมายอะไรไหมครับ
ต้องบอกก่อนว่าขนมของเราเนี่ย ไม่ใช่สายเรียบร้อยครับ
อืม
จะเป็นสายแบบแรดๆแรงๆสาดเครื่องเข้าไปมีอะไรสาดเข้าไปครับ
อ๋อสายพวกกูนี่เอง
ที่เราคุยกัน
ใช่
สายพวกเรานี่เอง
แล้วสังเกตจานไฮไลท์ของเราครับ มันจะมีลักษณะเหมือนนอแรด
อ๋อเนี่ยนะ
อ๋อ
ใช่ครับ
อ๋อ แล้วผมดูได้แบบว่าเหมือนไอติมหกด้วยนะ
มันไอติม
ใช่
เออเหมือนไอติมหก
มันหกใส่จานด้วย
คล้ายๆเอ้ยถือไอติมมาแล้วหกใส่จานพอดีแบบบังเอิญอะไรอย่างนี้
ใส่จาน อ๋อ งั้นขออีกอันนึงได้ไหมพี่ผมจะหกใส่หน้ามัน
อย่างครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเราอยากให้มันเป็นกิมมิคของร้านครับ
ครับ
อยากให้ลูกค้าแบบ
อืม
ติดปากลูกค้าว่า เฮ้ย เราไปแลกกัน ไปแลกกันมาแลกกันอะไรอย่างนี้
นี่เขานี่เขาสาดจริงๆนะเห็นไหม
เออมันดูมันจัดจ้านมากเลยนะ
ไม่มีความเรียบร้อย <laughs> สาดสาดจริงๆสาดจริง
เหมือนเวลานักศิลปะวาดรูปอะ
อืมเดี๋ยวชิมก่อนเดี๋ยวชิมให้อันนี้น่าจะเป็นเนื้อไอศครีม
ไอศครีมไอศครีม
ไอศครีมต้องกินพร้อมกับอ่า
เบอร์รี่เบอร์รี่
soft cream ดูเป็น
เบอร์รี่อืมไม่
soft cream นะ
ไอศครีมรสอะไรอ่ะ
ไอติมแต่นุ่มแบบว่ารสชาตินุ่มนะไม่ให้แบบว่าไอติมนุ่มนะ
อืม
รสชาตินุ่มก็คือไม่ไม่จี๊ดไม่ไม่ไม่จี๊ดเกินแล้วก็มากับเบอร์รี่เปรี้ยว
อ่า
ไปลองกินนี่ดินี่นี่
นิดๆอันนี้เหรอ
อะไรนะชีสเค้กชีสเค้ก
ชีสเค้กเหรอ
น่าจะชีสเค้กนะ
เออใช่ใช่ใช่
จัดไป เปิบ เนิบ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 
ใช่เลย มา
กูขอแล้วกัน
ใช่เลย
มาเลย
ชีสเค้กนี่แบบว่านุ่มมาก
อ๋อเขาก็แบบ
รสชาตินี่แบบ อันนี้อ่ะจานลองกินดูก่อน
อืม
อืม หั่นดิหั่นหั่นดิชีสเค้กอะ
อืม
คือตัวเบอร์
หั่นดิ
เออหั่นดิ
หั่นทำไมอ่ะยังไม่ได้เต็มคำ
ตัวเบอร์รี่เนี่ย มันกรอบ
อร่อยว่ะ
ตัวเบอร์รี่แต่ละอันมันกรอบเวลาเรากินเข้าไปมันจะเหมือนมันแตกในปาก
เราจะใส่ทุกอย่างในคำเดียว
อ่า
อร่อยอร่อย
อืม
โอ้
โอ
เฮ้ยอ๋อมันมีค้วามลับซ่อนอยู่ครับใน
มันมีความลับซ่อนอยู่ใน
เอาแล้ว
เอาแล้วไง
นอแรดครับผม
ที่นี่มันชอบมีเซอร์ไพรส์จริงๆเลยอือหือ
เซอร์ไพรส์เลยครับผมโอ้โห
อะไรครับที่อยู่ข้างในนี้
นี่อะไรครับ
มันคุกกี้ crumble
แป้งเค้กเหรอ
crumble อะไรอย่าง
ไม่ใช่ครับเออลองดู
เหมือนแป้งแป้งแป้งอะไรแป้งพาย
หาที่อยู่ในชีสเค้กอ่ะ
เออแป้งพาย
แครกเกอร์บดอะไรเงี้
ที่จริงติดอยู่กับชีสเค้ก
เออเออเอออะไรประมาณนั้นอะกูพูดไม่ถูกเหมือนกัน
ยใช่ป่ะ
อร่อยอร่อย
อือหือ
คลุกด้วยกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาให้บี้
มึงเคาะกันเป็นชาวเหมืองเลย
อ่า
โอ้ย
สไตล์พวกเราจริงๆครับร้านนี้ เฮ้ยกินกับวอฟเฟิลเฮ้ยกินกับโคน
ไอ้พวกเม็ดเบอร์รี่แม่งอร่อยว่ะ
ลงตัว
กินแล้วแม่งตื่นเลยอะเปรี้ยวจี๊ดเลย
ไอติมไอติมไม่อร่อยเหรอ
ไอติมอร่อย
หรือว่า
มันกรอบมาก
ต้องบอกว่าต้องบอกว่าร้านนี้เขาใช้ของดี
ลงตัวลงตัว
ประเด็นคือเบอร์รี่ให้เป็นเม็ดๆเลยนะ
ของของของดีอ่ะ อืม
เบอร์รี่นี่ให้เป็นเม็ดๆเลยนะครับ
เออ
ที่อื่นเราจะเห็นว่าผสมเจมเป็นแยมๆไงแต่นี้เขาให้เป็นเม็ดเป็นกรุ๊ปกลมๆเลยแตกใน
กรอบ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 ๆเลย
อืม
ปากเลยอะ
แต่ไง
ไม่รู้ไออาร์ก็แต่งในปาก
เออ ก็สิบแปดบวกคลิปเราเยาวชนดูเยอะ
เบอร์รี่กินเข้าไปมันแตกในปากมันอร่อยได้รสชาติ อร่อยไม่อร่อยไม่รู้อะ พิธีกรผมพิธีกรผมจัดยับเลยอะ
จะรู้ว่าร้านเนี้ย ร้านเนี้ยแรดมากฮะ
แรดมากแรดมาก
แรดมาก แรดจริง
มึงกินได้เลอะเทอะมาก
จริงไหม
นี่เป็น
เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับร้าน Sweetery อ่าที่พวกเรามาชิมกันวันนี้สี่เมนูที่เราได้นำเสนอไป
อยากกินอีกอ่ะ
อยากกินอีก
เอออยากกินอีก
มึงดูไว้ดิ
มันอร่อยจริงว่ะ
ยังกินไม่หยุดยังกินไม่หยุด
สำหรับวันนี้นะครับพวกเรา zdzociety ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสำหรับใครที่อยากจะมาที่ร้าน Sweetery นะครับก็มาที่ได้ที่โครงการ The Taste ชั้นสองทองหล่อซอยสิบเอ็ดนะครับ วันนี้ไปก่อนดีกว่าบ๊ายบายครับบ๊ายบาย
ยังยังสั่งเพิ่มไป
อีกสักอีกสักอีกสักแก้วหนึ่ง
สั่ง สั่งเพิ่มไป
ขอกินอย่างเดียวได้ไหม
แก้ว
ฮะขอกินอย่างเดียว
อร่อยอร่อยยันแก้วเลยตอนนี้
แต่ถ้าสั่งมาอีกแก้วนึงจะไม่ไหวนะบอกก่อน
ตอนนี้น่าจะ น่าน้ำตาลในเลือดเนี่ย